วันแรงงานนะคะ แต่ว่าไม่หลุดไม่ไม่หยุดค่ะ ฝรั่งไม่หยุดค่ะ ตัดต้นไม้นะคะ ตัดต้นไม้ตรงนี้หมดแล้ว เกลี้ยงแล้วนี่ เพิ่งซื้อเก้าอี้ เอ้ยไม่ใช่เพิ่งซื้อบันไดมาใหม่ค่ะ เมื่อวานนี้ที่ร้านบริโกนะคะ เขามาส่งพอดีเลยค่ะ นูนค่ะ อย่าซื้อมาปลูกเป็นอันเด็ดขาดนะคะ ต้นอันนี้ ต้นตีนตุ๊กแกหรือเปล่าเขาเรียก ตีนมันจะเหนียวมากไต่ขึ้นบ้านไต่ขึ้นเป็นเหมือนปราสาทเหมือนบ้านผีสิงเลยนะคะ เขาจะจัดไว้ในพวกกระถางดอกไม้ด้วยนะคะ บางทีเวลาเราไปซื้อ ฆ่าตายยากค่ะ เลื้อยนี่แบบเลื้อยเก่งมาก ตัดทุกปีปีละสองครั้ง อันนี้ขึ้นสูงไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวกบจะกลับเข้ามาช่วยค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน จะมาตัดต้นใหญ่ๆเลยค่ะ มันต้นใหญ่มากเลยนะคะ เท่าแขนเราเลยค่ะ ไอ้พวกที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ ต้องกำจัดแม่มันด้วย แต่ว่าถึงเราตัดไปไอ้ข้างบนมันก็ยังมีตีน มันก็รับน้ำค้างน้ำฝนอยู่มันก็ไปได้ต่อนะคะ ยากมากๆเลยค่ะ ต้นแบบนี้ บางทีมันก็ดูสวย แต่บางทีมันก็อันตรายค่ะ เดี๋ยวก่อนกลับพามาดูต้นกุหลาบพันปีของกบค่ะ ฝนตกแดดออก วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดด ดูค่ะทุกคนกบก็ไม่ได้มาถ่ายให้ดูตอนที่เขากำลังเริ่มเป็นดอกสวยๆนะคะ ตอนนี้ก็ดอกเริ่มจะโรยแล้วค่ะ ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ สวยมาก อันนี้ต้นอ่าหญ้าหางม้าค่ะ มันกินได้นะคะ แต่ว่ากบคิดว่ามันไม่ถูกกับโรคของตัวเองนะคะ กบก็เลยไม่กิน ต้องดูด้วยค่ะว่าสมุนไพรบางตัวมันก็ดี บางตัวมันก็ไม่ถูกกับเรานะคะ เยอะค่ะคือเยอะเยอะมากที่บ้านนี่ มีแต่หญ้าหางม้าเลย ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกตลอดดูค่ะหญ้าขึ้นเยอะเลย กอใหญ่ๆนู้นเป็นดอกป๊อปปี้นะคะ ดอกป๊อปปี้สีแดง นี่กำลังตูมเลย ซื้อมาสองต้นเล็กๆ แล้วก็เวลานั้นก็เอามาลงดินไว้ ทีนี้เขาก็เกิดค่ะ เกิด เกิดแบบยาวไปนู่นเลย กอใหญ่ด้วย เดี๋ยวออกดอกก็สวยค่ะ สีส้มกับสีแดงมั้งถ้าจำไม่ผิด วันนี้วันพิเศษทั้งทีนะคะ วันแรงงานเนาะ กบก็จะทำเมนูพิเศษค่ะ ข้าวผัด <laughs> ข้าวผัดกุ้งค่ะ สองจาน กินกันสองคนแล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งผัดน้ำมันหอยค่ะ ชาตำแยฝรั่งกลิ่นหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวแดดดีๆเราไปเก็บมาทำชาอีกค่ะ จานนั้นเรากินเองนะคะ ส่วนกล่องนี้กบจะเอาไปฝากเพื่อนบ้านค่ะ คนที่เขาเอากระเทียมป่ามาฝากกบนะคะ พอดีว่าวันนี้เขาทำสวนอยู่ด้วย เดี๋ยวเราจะเอาไปให้เขาเลยค่ะ นี่คือต้น มูเก้นะคะ ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าต้นมูเก้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Lily Valley Lily of the Valley ประมาณนั้นแหละค่ะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิด ลิลลี่แห่งหุบเขาค่ะ ต้นนี้ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งวันแรงงานนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ เขาก็จะมีรูปลักษณะเหมือนระฆังนะคะ สัญลักษณ์แห่งการแต่งงานเหมือนกันค่ะ ชอบเอาไปปักกับผมเจ้าสาวนะคะ แล้วก็มีราคาที่แพงมาก ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่อดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่เจ้าสาวโยน หรือแม้แต่เอาไปทำเป็นเอ่อเสียบผมนะคะ ถ้าเป็นกลิ่นน้ำหอมก็มีขายนะคะ กบก็ได้มาทุกปีค่ะ ให้สามีซื้อเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าจะให้กบอย่าให้เป็นช่อดอกไม้อย่างเดียว และเวลาเขามัดเป็นช่อดอกนะคะ ก็ต้องประมาณสักสิบสามช่อนะคะ มันเป็นมันมีความหมายค่ะ มันมีความหมาย ดูกบเอาไว้ในบ้านจนมันหักมันเหี่ยวแล้วค่ะ กบจะเอาไปปลูกไว้กับเพื่อนของเขานะคะ นี่ค่ะของเรา หอมเชียวค่ะ กลุ่มตรงนี้หอมดอกไม้ อืม แล้วก็ต้นกระเทียมก็ น่าจะอยู่รอดปลอดภัยค่ะ ใบสดชื่นเชียว ดอกก็ดีดี นะคะ กบก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้คือต้น เอ่อ ต้นแมงลัก เออ นี่ ผักอีตู่ค่ะ ผักอีตู่ ต้นแมงลักนะคะ ปลูกไว้สามหย่อม เอาลงดินเลย อากาศก็ยังไม่ถึงกับ เอ่อ ร้อนนะคะ อากาศก็สิบหก สิบเจ็ดขึ้นไป วันนี้ก็สิบแปดองศาก็โอเคแล้วค่ะ ยังไม่ถึงกับติดลบเราก็สามารถปลูกได้แล้วนะคะ สามีตัดหญ้าค่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ จนถึงตอนนี้เพื่อนบ้านก็ตัดเหมือนกันค่ะ ทำกันทั้งวันเลยค่ะ วันแรงงานอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เออต่างคนต่างทำงาน ไปกลับไปปลูกดอกไม้ต่อค่ะ อุ้ยแดดดีจังเลยค่ะ ดูสิ เขียวใช่ ศัตรูพืชค่ะ ศัตรูพืชตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ อยู่ข้างกระถางเลยนะคะ บ้านใครมีแบบนี้บ้างคะ เอาละ รู้ตัวละ รู้ตัวละ โน่นค่ะ โน่นค่ะ อีกตัว กบก็ปลูกต้นแมงลักเนาะ เนี่ย ลงกระถางหมดแล้วค่ะ อันนี้ดอกไม้กบนะคะนี่ ดอกไม้กำลังจะออกดอกออกบาน รอค่ะ รอดอก ในนี้กบก็ปลูกทั้งหมดเลยนะคะ ต้นแมงลักเหมือนกัน ต้นนั้นเป็นต้นไฮเดรนเยียแม่ย่าให้มา ต้นสีชมพูค่ะ คิดว่าจะไม่ไม่ไม่เกิดซะแล้วนึกว่าจะตาย ดอกกำลังมาเลยค่ะ สีชมพู แล้วก็อันนี้ก็ย้ายกระถางให้ต้นเปปเปอร์มินต์ช็อกโกแลต เป็นต้นอะไรนะเขาเรียกบ้านเราเรียกต้นสะระแหน่นะคะ แต่กลิ่นจะออกเหมือนช็อกโกแลตนิดๆ เย็นๆซ่าๆ เอาไปทำเครื่องดื่มอร่อยดีค่ะ นี่ค่ะ เอาใบกระเพรามาตากแดด ตอนนี้ก็ได้รับแดดเต็มที่ระบายเขียวๆเนาะ ดูสิ นี่ค่ะ ต้นหอมที่กบบอก เอามาตากแดด กระถางนี้เป็นต้นมะเขือเทศ มะเขือเทศลูกใหญ่ๆที่กบทำวิธีการปลูกไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ เกิดแล้ว น่าจะ สามสี่ วันนี้แล้วค่ะ ก็เลยเอาออกมารับแดดเหมือนกัน วันนี้กบก็ลงดอกไม้ทั้งหมดแล้วนะคะ รอเอาไปวางไว้ในสวนค่ะ รอจัดสวนใหม่ พาไปดูต้นนี้ ต้นนี้จะเป็น เป็นนกนะคะ เป็นรูปนก นี่ค่ะ ใส่ไว้เลย เห็นไหม รอเราตกแต่งสวนช่วงฤดูร้อน เดี๋ยวจะสวยค่ะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะวางไว้ที่ไหน ตอนนี้ก็เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอให้สวนสวยๆ จัดตรงนี้สวยๆ แล้วก็จะได้เห็นกันค่ะว่าเราจะวางไว้ตรงไหนนะคะ ตอนนี้ก็เอาวางไว้ข้างบนนั้นเพราะว่ากลัวว่าผ้าใบมันจะเปิดขึ้นเวลาลมมันมาแรงๆนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เอาทับไปก่อน ตรงนี้ก็เอาที่กบซื้อมาจากครั้งที่แล้วนู่นนะคะ เอามาวางไว้ค่ะ ต้นหน้าแมวก็ลงกระถางแล้ว ดอกเพนเพนสีเนาะ อันนี้ก็เอาไม้ปิดไว้ค่ะ เอาพลาสติกปิดไว้เพราะว่าไก่มันชอบกระโดดขึ้นมาคุ้ยเขี่ยก็รอให้พ้นไปก่อน ให้เขาโตพ้นๆก่อนค่ะ ค่อยเอาออกมา ดอกกุหลาบพันปีกำลังจะออกดอกแล้วค่ะ นี่ ปีนี้ได้หลายดอกเลยค่ะ แต่อีกต้นไม่เห็นเกิด ไม่รู้จะเกิดไหม ต้นนี้เกิดแล้ว น่าจะตายหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหนาวจัดหัวเขาน่าจะไม่รอดนะคะ <laughs> ไม่ใช่กุหลาบพันปีเนาะ ต้นโบตัน โอ้ย พูดผิดค่ะ ต้นโบตัน ไม้พาเลตฟืนค่ะ ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปวางไว้ตรงไหน ว่าจะทำเป็นเล้าไก่ มีไข่ด้วย นั่น เลี้ยงไก่นะไม่ได้เลี้ยงเป็ด จะได้ไข่อย่างนี้ เอาที่สบายใจเลย โอ้โห ร้องเสียงดัง ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เขาอยากออกไปข้างนอก ดู ดูหญ้ากบยุบเยอะแล้วนะคะเนี่ย เขาก็เริ่มเปื่อยแล้ว อาหารไม่ค่อยกินนะ เนี่ย เนี่ย เติมเต็มเลยสามอัน แต่ก็พากันอยากเที่ยว โอ้โห กินน้ำเก่งนะนั่น น้ำยุบไปเยอะเลย ดูค่ะ ไข่เลี่ยไข่ลาด โอ้ย ปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยให้ออกมาแล้ว ดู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  ดีใจ อืม มาเร็ว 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 เอา สองไก่นั้นยังงงอยู่เลย เอา วิ่งวนไปวนมา เอา เอา มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย กินหญ้าใหญ่เลย อืม แดดดีมากๆเลย ภาพมันชัดแจ๋วเลยค่ะ นี่คือภาพความเป็นจริงเลยนะคะ ว่าหญ้านี่มันเขียวมาก ดูไก่เขามีความสุขมากเลย ไก่ที่บ้านเรานะคะ เวลาเอาไปทำกับข้าว เอาไปทำข้าวผัดเนี่ย โอ้ยตีปีก แค่สองฟองนะคะ สีนี่เหลืองเหมือนใส่สีเลยค่ะ อือหือ ไปแล้ว ไม่กิน เดินอย่างเดียว ต้นไอ้สีขาวๆเนี่ยค่ะ มันมีสีชมพูด้วยนะคะ แล้วกบก็ซื้อใหม่มาอีกคือสีม่วง เดี๋ยววันนี้แหละค่ะ กบจะไปลงปลูก มันไม่ตายนะคะ ยอดใบนี่เหมือนมันแห้งๆ แต่ว่าดอกนี้ดกมาก เห็นกบเห็น เอ้ย เห็นกบ กบเห็นบ้านของ ของคนเขาที่ปลูกไว้ริมทางนะคะ โอ้ สวยมาก ปลูกแบบมันยาวเป็นแพรเลยค่ะ แต่ช่วงหลังจากหน้าร้อนหน้าฝนไปแล้วอ่ะ มันจะเหมือนกับมันตายนะคะ เหมือนกับตายแล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่ากบดึงทิ้งตอนนั้นนะคะ เสียดายแย่เลยค่ะ เพราะว่าพอถึงหน้านี้เขาก็ออกดอกแบบเยอะมาก แล้วก็ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ อึดถึกทนมากค่ะ ต้นนี้ อันนั้นต้น เขาเรียกว่าต้น อุ๊ย ต้นอะไรนะ โอ้ย ลืมชื่อต้นไม้ เอ่อ แคนตัส หรือว่าพืชอวบน้ำก็ไม่รู้นะคะ ตัวนี้ นี่ก็ถึกทน ทนหิมะ ทน ทนความแห้งแล้ง ดูค่ะ ดอกเริ่มจะออกบานแล้ว แต่ดอกเขาสวยมาก แล้วบานแล้วแบบบานนานค่ะ สวย ถ้าใครจะเลี้ยงไว้ในร่มในอาคารก็ได้นะคะ ไอเขาเรียกว่าอะไรระเบียงบ้านนะคะ เนี่ย เหมือนดอกกุหลาบน้อยๆนะคะ กุหลาบหิน เออ น่าจะเป็นกุหลาบหิน พูดไป นี่แหละค่ะ สวยค่ะสวยเต็มกระถางเลย ไม่เคยตายค่ะ นี่ไก่ตัวนี้นะ ไก่ตัวนี้เนี่ยบ่นเก่งเนี่ยจอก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 เลย ไก่โปแลนด์ค่ะ ไก่ซินกี้ ไข่น้อยๆนะคะ ไข่ลูกเล็กๆสีขาวๆแต่ว่า แต่ว่าไข่แดงจะใหญ่แล้วสวยมาก ไข่แดงนี่แบบกินอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ย แต่ขี้บ่น นี่นะคะ ดอกสีชมพูที่กบบอกว่าเหมือนสีขาวนี่ค่ะ ชมพูแป๋นเลยนะคะ แบบสวยมาก นี่ก็สีม่วงค่ะ ม่วงอ่อนๆพาสเทลค่ะ ม่วงออกคำคลาม บอกไม่ถูกค่ะ สวยๆ อันนี้จะเอาไปปลูกหน้าบ้านค่ะ เพราะว่าไม่ได้ต้องการแดดมาก แล้วก็ไม่ต้องการน้ำมากอะไรมาก ดูแลง่ายค่ะ ต้นนี้นะคะ ถ้าใครอยู่ยุโรปก็ลองหามาปลูกดูนะคะ สวยค่ะ ไม่เดือดร้อนด้วย <laughs> ไม่ต้องมาปลูกแบบรดน้ำตลอดนะคะ คือสวยดี ถ้าปลูกลงดินเขาก็จะเป็นแพยาวไปเลยนะคะ ถ้าปลูกใส่กระถางสูงเขาก็จะห้อยย้อยลงมาสวยค่ะ แต่กบไม่รู้ชื่อเขาว่าเขาชื่อต้นดอกอะไร เดี๋ยวจะไป search หาดูให้ค่ะ พวกกระถางที่แบบแขวนกบก็ลงดอกไม้ทั้งหมดแล้วนะคะ ดูสิคะสีม่วงนี่สวยมากเลยค่ะ เริ่มจะยืนต้นได้แล้ว พิทูเนียค่ะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าเพื่อนบ้านก็ตัดหญ้าเหมือนกันค่ะ นี่สีเหลือง กบบอกว่าซื้อตอนที่เขาต้นเล็กๆ แล้วเวลาที่เขาโตมานะคะ เขาจะพุ่มใหญ่มากสวยมากค่ะ อันนี้สีแดงค่ะ สีแดง แล้วก็อันนี้อีกสีหนึ่ง ต้องคอยเด็ดทิ้ง อันไหนที่ดอกเขาเหี่ยวแล้ว เดี๋ยวเขาจะย้อนลงมาค่ะ อันนี้ก็สีม่วง แต่ข้างล่างกบยังไม่ทำนะคะ เพราะว่าไก่ยังวิ่งอยู่ ยังไม่ได้ซื้อ เอ่อรั้วมา มาปรับปรุงนะคะ เดี๋ยวจะลงพื้นเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ กับพวกเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ดอกเล็กกว่า เห็นไหมคะว่ามันย้อยลงมาจากกระถางแหละ แต่มันก็ไม่เคยตายนะคะ แต่กิ่งจะแบบแข็งๆหน่อยเวลาที่มันแห้งๆมันจะทิ่มมือ เดี๋ยวกบจะเอาน้ำมารด สวยจังเลยค่ะ เดี๋ยวอาจจะได้ย้ายไปไว้ที่อื่น หรือยังไง สวยนะคะ ไปเดินหาต้นแดนดีไลออนมาค่ะ ต้นฟันสิงโต ดูค่ะดู ต้นใหญ่ใหญ่กอใหญ่มากดูรากเขา จะเก็บไปล้างแล้วก็ทำชาค่ะ ได้ดอกไม้มันติดกอดอกไม้มาด้วย เดี๋ยวค่อยแยกออก กอใหญ่มาก รากเขาใหญ่มาก นี่แหละค่ะ แต่ถ้าตรงไหนที่มันไม่เจอแสงแดดมันก็จะยาว ยาวแต่ใบสวยเหมือนกัน เดี๋ยวเอามาหั่นหั่นตากแดดค่ะ เอาหมดเลยก้านก็เอาค่ะ เดี๋ยว ดอกบางดอกยังไม่ได้บานเลยเนี่ย จะเอาไปทำชาเนาะแล้วก็เอากลับประเทศไทยค่ะ ให้แม่กิน ให้พ่อให้แม่กิน เยอะเลยล่ะค่ะ ได้เต็มนี่เลย หาเดินเก็บในสวนเอาค่ะ จบไปอีกวันนะคะสำหรับวันแรงงานวันหยุดที่ไม่หยุดของพวกเรา เสียงเพื่อนบ้านตัดหญ้า นี่แหละค่ะชีวิตชนบทชีวิตที่อยู่แบบชนบทชนบทนอกเมืองบ้านไร่บ้านสวนนะคะ ก็จะมีความสุขสดชื่นอย่างนี้ละค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ชาวยุโรปจะแพ้ฝุ่นละอองจากต้นไม้นะคะ ถ้าในเมืองเนี่ยก็จะต้องรีบไปหาคุณหมอเลยค่ะ แต่สำหรับบ้านเราก็อากาศมันจะมันก็ถึงจะติดต้นไม้ติดป่า แต่มันก็มันก็รู้สึกว่าโล่งกว่าที่จะอยู่เหมือนพวกคนที่เขาอยู่ในเมืองนะคะ ก็ไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่นะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเดี๋ยวที่นี้ก็อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ เย็นบ้าง หนาวบ้าง ร้อนบ้าง แต่ก็มีความสุขค่ะ วันนี้กบก็ขอลาทุกคนไปด้วยบรรยากาศสวยๆ ยามเย็นแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กบก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นเดิมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ